เปิดภาพใบหน้าล่าสุดคุณหญิงแมงมุมถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว หลังจากที่พลตรีดอนล่ารัตกุล หรือนายพลดอนล่า ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอดดอลล่ารัตกุลอัปเดตอาการป่วยของภรรยา คุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคน บอกว่า ภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งวันหลังจากที่แมงมุมอุตส่าห์ตั้งใจอดทนต่อความเจ็บปวดเพื่อสร้างรอยยิ้มให้ เอเราในวันเกิด อยู่อยู่หลังการฟอกไตตามปกติแมงมุมมีภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่ที่หัวใจฉีกขาด Aortic Dissection สาเหตุน่าจะมาจากภาวะความดันโลหิตสูงมาก ต้องเข้ารับการผ่าตัดทันทีใช้เวลาในการผ่าตัด เจ็ด ชั่วโมง ขณะนี้ปลอดภัยแล้ว หนึ่งนาฬิกาของวันที่ หก ตุลา แต่คงจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นอีกนาน เพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่ ขอพระคุ้มครองแมงมุมด้วยครับ อย่าให้มีอาการแทรกซ้อนใดๆอีกเลย ขอขอบพระคุณคุณหมอทันและพยาบาลโรงพยาบาล ราชเวชคุณหมอฉัตรอรุณ คุณหมออมฤต คุณหมอจักรพันธ์และทีมพยาบาลอและ ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล มหาราชเชียงใหม่ที่ได้ให้การช่วยเหลือแมงมุมอย่างทันท่วงทีครับ ล่าสุดนายพลดอลล่าได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจและโพสต์ภาพคุณหญิงแมงมุมแจกรอยยิ้ม พร้อมแคปชั่นระบุว่า The Will to Live วันนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว คุยทั้งวันทั้งทั้งที่ไม่มีเสียง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจเพชร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักหัวใจเธอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก้วตาดวงใจของฉัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่กับปัจจุบัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเธอยิ้มหวาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม I love your smile เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Spider Woman เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Life is Precious ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความเก่งของทั้งสองคนส่งกำลังใจให้รัวๆ ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ